สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม EG อะไรนะ เดี๋ยว นี่ ijimetenko นะครับผม โอเค เกมนี้ก็จะเป็น มีโลลี่คนหนึ่งเหมือนโดนเราจับมาฮะ เนี่ยดูดิ มีปอกคอหมา ไม่ใช่ ปอกคอคน ปอกคอหมาอะไรวะ แล้วก็อะไรเนี่ย <coughs> Drag เหรอ เกมนี้เป็น เล่นยังไงอะ เล่นยังไงอะเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ งง เล่นยังไงวะ อ่ะเล่นยังไงอะ เฮ้ยผมเล่นไม่เป็นจริงเลยเนี่ย เล่นยังไงวะแม่งเอ้ยไม่เข้าใจเลย <laughs> ถามว่าทำไมถึงหาเกมแนวนี้เล่น ไม่ต้องหามา <coughs> แล้วไงอะ อ๋อ <laughs> อ๋อ เริ่มเข้าใจแล้ว What the hell นี่คืออะไร What the hell นี่คืออะไร นี่คืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร What the fuck มันคืออะไร โอ้ยโอเค เอาไม่รู้อ่ะผมกดตัว F อ่ะ มันบอกให้กดผมก็กดอ่ะ What the fuck แล้วนี่คืออะไรเนี่ย อะไรอ่ะ จากการวิเคราะห์แล้ว ในแนวการคิดลึก <laughs> ในแนวคิดลึก เดี๋ยวนี่คืออ๋อเริ่มใหม่ ในแนวการคิดลึกแล้ว มันคือ อะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่ขอพูดดีกว่านะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปเกมนี้มันคืออะไร นะครับผม กด R เป็นการรีใช่ไหม เนี่ยผมกด F แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย อ่ะฮะ ให้ดูในหลักตามปกติแล้วก็คล้ายๆนมข้นหวานนะฮะ แต่เนี่ยคืออะไร คืออะไรวะ หังแตกได้เด้งอีกต่างหาก มีมาอย่างนี้สงสัยเป็นไส้กรอก ไส้กรอกที่มันเน่าแล้วอ่ะ มันจะเป็นไอเนี่ยฮะ สีขาวๆเดี๋ยว ไม่ได้ เราจะทำร้ายโลลีไม่ได้ <laughs> ไหนบอกไม่ทำร้าย ยัดแม่งอย่างเงี้ยแหละ ดูโหดร้ายมากเลยนะเนี่ยแม่ง แล้วย้อนยังไงอะ ย้อนยังไง มันย้อนไม่ได้ง่ะ แตกแน่นอน เกมนี้มันสนุกยังไงวะเนี่ย <coughs> จริงๆผมโหลดมาไม่ได้จะห่วงที่ว่ามันสนุกแล้วฮะ อยากรู้ <laughs> ไม่ใช่ ชอบโลลิ แค่นั้น <laughs> แล้วไงอะ ก็มีแค่นี้วะ อ่ะ รีอีกรอบอ่ะ แล้วเนี่ยมันต้องลูบหัวได้ แต่ผมทำไม่เป็นอะ ทำยังไงวะ เนี่ย ทำยังไงวะ แล้วเมื่อกี้เหมือนมีอะไรขึ้นมาหลายๆแห่งเลยอะ ไม่ใช่ ยังไงนะ เมื่อกี้อยู่ก็ขึ้นมาพร้อมกัน เยอะๆเลยอะ ไม่ใช่ คลิกขวาไม่ใช่ <laughs> นี่ทำอะไร เลื่อนลูกกิ้งแล้วที่ เอ้ามันมีเสียงอะ โอ้โห ดีดหัวเลยเหรอ โหดร้าย กดสเปค เอ้าไม่ใช่ มันบอกแค่กด อ๋อ สเปคบาร์คือออกใช่ปะ เอ้า what the hell what the fuck ยังไงวะ กดคลิกเหรอ เอ้าไม่ใช่ ยังไงอะ คลิกซ้าย อ๋อ โอ้ย เริ่มมาแล้ว ไม่ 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 เราจะทำร้ายให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วอย่างเงี้ยกด spacebar มันไม่ย้อนกลับมา ได้ข่าวเมื่อกี้กด spacebar กดเมาส์ที่3อ่ะ มันย้อนกลับไม่ใช่เหรอ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย คืออะไร แล้วดูดิ เยิ้มเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม <coughs> แล้วคืออะไรอะเนี่ย อยู่ๆก็แก้มแดง ไม่เข้าใจที่สุดเด้อ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้มี cutscene ใช่ปะเออใช่ผมยังไม่ได้ลองดูให้จบเลย แป๊บหนึ่งนะ ก่อนที่จะเริ่มอ่ะ มันมีขึ้นนะ แล้วเนี่ย แล้วคือทำอะไรแบบตรงนี้ไม่ได้เลยเหรอ อ่ะ อ่ะ ไม่เข้าใจ คือทำไปเพื่ออะไรวะ ไม่ต้องห่วงเราจะทำร้ายเขาให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะฮะ ฮะ แค่นี้เหรอ ไอ้ cutscene ที่กูรอดูอ่ะ คืออะไร งงเลย นะ แล้วเนี่ยมันลูบหัวไม่ได้ คืออะไรวะแม่ง ผมต้องกดอะไรอ่ะ คลิกเมาส์ค้างเหรอ ก็ไม่ใช่ มันก็ปล่อย ผมไม่เข้าใจระบบเกมนี้จริงๆ เอ๊ะ ปิดไป โอเค รอบนี้รอบสุดท้ายละ โอ้โห เลื่อนเมาส์เล่นนี่มันสนุกจริงๆ โอ้ย เลื่อนเมาส์เล่นนี่มันสนุกจริงๆ อันนี้คืออะไรฮะ กด Q เพื่ออะไรวะ มันบอกให้กด Q อ่ะ What the fuck เพื่ออะไรวะแม่ง แล้วตรงขวาล่างเนี่ย มันขึ้นมา ฮะ มันบอกว่าเลื่อนเมาส์ได้ อ๋อ สรุปคือ แล้วไงอะ แค่นี้เหรอ แล้วสรุปคือเราต้องคลิกค้างไว้เงี้ย อ๋อ เข้าใจละ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปกัน เพียงเท่านี้นะครับผม อ่ะ จัดเข้าไป อ่ะ เอาเข้าไป ปวดหัวเลย คลิกค้างแม่ง <laughs> บางทีเกมแกล้งโลลิก็สนุกดีเหมือนกัน เอ้ยไม่เอาไม่กด R ไม่กด R ไม่แน่นอนผมไม่มีทาง โอเค เรามารอดูกัน <laughs> ว่าแต่นี่มันคืออะไรวะ <coughs> โอ้ยขอไปครับผม <coughs> อ่ะเด้งเด้งอ่ะเอาเข้าไป อ่ะ แล้วไง ลิงก์โหลดหาใน Google กันเองนะครับ หาโหลดไม่ยาก เอาเข้าไป มาอีกรอบหนึ่งก็พอแล้วเนี่ย ทำได้นี่กดอีโมจิรักเลยเนี่ย <laughs> เต็มแล้วเนี่ย นั่นไง โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า หาสาระได้จากคลิปนี้บ้างเปล่าวะเนี่ยแม่ง โอเคครับ บ๊ายบายครับผม yeah เอาเดี๋ยว เอาแป๊บนึง เอาชิปหาย เอาจริงดิ นะ ผมไปดูมา เนี่ย ถ้าเรากดค้าง ชิบหาย เฮ้ย กดคลิกขวา เนี่ย ถ้าเรากดค้างไว้นานๆเนี่ย เมื่อย อ่ะ เริ่มไม่กลัวละ งง เงียบ โอ้โห โคตรเจ็บอ่ะแม่ง มึงทำไปได้ไง ทำร้ายโลลี่อย่างเงี้ย <coughs> รับไม่ได้แล้วเนี่ยแม่ง โอเค ก็ <coughs> มาเพิ่มเติมแค่นี้แหละนะ อย่า บ๊ายบาย